โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 กันยายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน นี่เป็นกระท่อมแห่งความทุกข์ของลาวัน ซึ่งทุกคนนั้นไม่มีความสุข เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องขับไล่ลาวันออกไป แล้วก็จะมีการร้องแห่งชัยชนะ แล้วต่อมาลูกก็จะไปสู่กระท่อมที่ปลอดจากความทุกข์ คำถามของเมอรีในวันนี้บนพื้นฐานของอะไรที่ลูกสามารถรับสถานะที่สูงแม้ในหมู่ของประชากร แล้วอะไรคือตัวอย่างของสิ่งนั้น คำตอบเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงในหมู่ของประชากร ให้อุทิศ ข้าวหนึ่งหยิบมือที่ลูกมีให้กับพ่อเหมือนกับที่ซูดาม่าทำได้แสดงให้เห็นแล้วว่าซูดาม่าให้ข้าวหนึ่งหยิบมือแล้วได้รับปราสาทอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะได้รับสถานะอันสูงสักลูกจะต้องศึกษาอย่างดีมากๆแล้วมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ลูกจะต้องประกันทุกสิ่งที่ลูกมี เราจะต้องประกันทุกสิ่งที่เรามีให้กับพ่อแล้วเรานั้นก็มาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกเพื่อที่จะรับสถานะอันสูงสัก ให้ทำตามสีหมัดอย่างสมบูรณ์ อย่าได้มีการติดยึดต่อสิ่งใดๆ ให้ทำบทเรียนนี้ให้หนักแน่นของฉันคือบาบาผู้เดียวและไม่มีใครอื่นใด จุดที่สอง อย่าได้ยินปีศาจอย่าได้เห็นปีศาจอย่าได้พูดปีศาจ ให้ทำตามคำสั่งของพ่อนี้ แล้วมาเป็นผู้ที่มีค่าที่จะนั่งอยู่ในวัด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นควบคุมตัวลูกเองด้วยพลังของการควบคุมแล้วก็ใส่ full stop เช่นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา 3ขอให้ลูกนั้นควบคุมตัวลูกเองด้วยพลังของการควบคุมแล้วก็ใส่ full stop เช่นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา สำนึกรู้ของพ่อจุด ลูก ดวงวิญญาณผู้เป็นจุด จะทำให้ลูกเต็มไปด้วยพลังในการใส่ full stop นั่นก็คือจุด ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังนั้นจะมีพลังการควบคุมที่จะควบคุมตัวเขาเอง ดวงญาณเช่นนั้นจะไม่ควบคุมคนอื่นแต่พวกเขาจะใช้พลัง ของการเปลี่ยนแปลงที่จะ ควบคุมเหนือตัวเขาเองพวกเขามีพลังที่จะทำสิ่งใดๆที่ได้เสียไปแล้วให้ถูกต้อง พวกเขาไม่เคยถามว่าฉันจะเป็นคนผู้ที่จะต้องทำสิ่งนี้ตลอดเวลาหรือ ฉันนั้นจะต้องอดทนทุกสิ่งตลอดเวลาไหม ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังนั้นจะคิดนี่ไม่ใช่เป็นการตายแต่เป็นการรับอำนาจปกครองตัวเองสำหรับสวรรค์ นะคะเราอดทนเราไม่ใช่ตายเรากำลังรับอำนาจปกครองสวรรค์ คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษของความมุ่งมั่นอยู่ในทุกความคิดของเขาสามารถที่จะมาเป็นเครื่องมือที่จะเปิดเผยพ่อได้ ผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษของความมุ่งมั่นอยู่ในทุกความคิดของเขาเท่านั้นสามารถที่จะมาเป็นเครื่องมือที่จะเปิดเผยพ่อได้ อัตตะโอมชานติ